เสิร์ฟสวย
จุดนุกเหมือนเดิมพี่ ทีมทีมที่หนึ่งอะ เหมียวเล่นตัวไอ้นี่นะแมนตัวไอ้ผู้หญิงตัวฟรีชุดชุดรัดรูปอะไอ้นะ
ตัวผู้หญิงว่ายน้ำ
เออไอ้
ๆมาแล้ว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 
มีฮอมีฮอให้อันนี้สำหรับเมือง
โอเคสวย
เดี๋ยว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 
เมืองเรา โอเคลงนี้
ลงลงลง
เอาลงด้วยกันเลยป่ะพี่ลงเอาเอาลงแถวนี้ด้วยกันป่ะเออเอาลงด้วยกันนะพี่เพราะมันมีฮอเราเรามีสิทธิ์ตาย
ใช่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 
เรามีเรามีสิทธิ์ได้ได้ contest โอเค go
เนี่ยลงลงเนี่ย mark เนี้ยตึกเนี้ยตึกนี้ เดี๋ยวพี่ลง
โอเค ผมลงไฮก่อนผมลงไฮก่อนผมลงหยิบปืนไฮก่อน
เออ
ผมจะแล้วผมจะดึงร่มดูด้วย
ที่เรือไปลงที่เรือ
What
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ปล่อยปล่อย เออชิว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 
ทำไรอ่ะ
มันพี่ลงบ้านแถวๆนี้ไหมนะพี่จะลงมองมันไว้
ฟาร์มเงินเลย
ไปลงปั๊มดีกว่า
ผมได้พีเอ
พี่ได้กล่องขาว ได้ ยู เอ วี
ไม่เห็นคนไม่เห็นคนลงนะ
ไม่มีไม่มีโซนเราเคลียร์พี่ฟาร์มเลย
คิดคิดว่าทุกทีมน่าจะลงน่าจะลงเมืองเดิมพี่มี snipe พี่ขอไปยิงได้ปะตัวน่ะ
ต้องเอ่อถ้าถ้าพี่ฆ่าได้นะ
ระวังนะพี่ไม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 ่น่าเสี่ยงนะพี่มัน
แต่
โอเคโอเค
อยู่ไหนอะ
แต่ไปด้วยกันก็ได้พี่ผมว่าไปด้วยกันทีเดียวก็ได้ผมว่า
มันไปลงนู่นไปลงนู่นเรือแดงอ่ะที่อยู่ทะ
โหลด
ไกล
เลอ่ะ
เออ
ปล่อยปล่อยไปเลยพี่ไกลปล่อยไปเลย
เอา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 ซื้อโหลดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปลุมมันก็ได้พี่
เดี๋ยวเวลาพี่ซื้อโหลดซื้อโหลดเก็บยูซื้อโหลดเปิดยูไล่ล่า
โอเคโอเค
ผมเก็บกระสุนไม่ฝากผมเก็บกระสุนไปฝากผมได้ยูอีกอันหนึ่ง
ปืน self ปืน self ฟาร์มให้หมดเลยฟาร์มให้หมดเลยชิวชิว
โอเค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 
ตรงนี้ใครฟาร์มแมนฟาร์มเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้ฟังแบบนั้นเลย
ตึกเนี้ย อ๋อโอเคไม่มีไม่มี
ผมได้ยูอีกอันหนึ่ง
สวยแมน
ผมเต็มแล้วอ่ะ
ได้ยูอันหนึ่งนี่แจ่มเลยนะ
พี่มีโดรนนะ
พี่พี่มียูอะพี่มียูอันหนึ่งแล้วอะ คือถ้าเราตอนนี้แม่มียูกี่อันซื้อเลยซื้อเลย
ไปเลยปะพร้อมแล้ว ผมมีสองอันไปเถอะไป
เดี๋ยวพี่เอาฮอก่อน
ผมว่าเราต้องมีปืนแล้วอืม
ใช่ใช่
อ่า เอาตังค์
ผมซื้อรถเอาให้ซื้ออยู่เลย
พี่มียูแล้ว
พี่แทนนอยอะตายป่ะพี่
มีพี่พี่พี่เก็บมาได้อันหนึ่ง
โอเค
งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อ self
โอเคใช่ใช่
อ้าวเฮียไม่ได้ซื้ออ่าโอเคโอเค
ของเงินซื้อเซลลได้พี่ของเงินซื้อเซลลได้
หน้ากากทองหน้ากากทองอะซื้อไว้เลยนะ
ไม่ได้ซื้อ ซื้อหน้ากากทองไว้แต่ว่าไม่ได้ซื้อ self ซื้อตังค์ให้พอแต่
อ่านี่ตังค์พี่
ผมไม่มีกระสุน เออาร์
พี่
แล้วอ่ะ
ผมมีอยู่นี่นี่นี่ทิ้งให้แล้ว เปิด
โอ้หมดแล้ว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 
เปิดกล่องกระสุนแล้ว นี่นี่พี่ปืน self ปืน self
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โอเค ไป
ผมมียูสำหรับอันแรกเลย
ไปเลยไปเลย
เปิดเลยป่ะพี่ตา
ยังยังยัง
ฆ่าน้องคนนั้นปะล่ะ
มันต้องเก็บก่อนอันนี้ปะไอ้เหี้ยเสี่ยงสัตว์เลยนะ
เออผมว่าเปิดอยู่ก่อนนะผมว่าผมว่าเปิดอยู่ก่อนนะพี่ตา
มันต้องเปิดตอนเข้าแหละ
ถ้าจะผมเปิดเองผมเปิดเองพี่ผมเปิดเอง เอออันนึงขอขอระยะอันนึงโอเค
โอเคที่เดิมเลยว่ะเราไปจับได้เนี่ย
อุ้ยสามตัวพี่พี่เอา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 อันนี้ก่อนดีกว่าผมว่าอันนี้
เอ
เราไปจับได้เนี่ย
ก่อนดีกว่าใช่
อใช่ใช่ใช่ยาวยาว
เอาเอาเข่านี้ให้พี่เล่นได้ปะ
โกดเปล่าวะไม่โกดไม่โกด
ไม่ไม่กวนไม่กวนไม่กวน
ไม่โกไม่โกอยู่ครบสาม
ไอ้เดี๋ยวลงลงบ้านนี้นะลงบ้านนี้นะลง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 
โอเคตกลงตกลง ผมจะโดนสอยป่าวะผมจะโดนสอยผมผมพลิกตัวข้างนอกได้นะ
ข้างนอกตัวหนึ่ง
อืมอันหนึ่งผม one shot ผม one shot
จะตายจะตายตัวนี้บ้านจะตายจะตายก่อแตก
ก็แตกก็แตก
บ้าน one shot ในบ้าน one shot พี่ต้า
ทำให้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 
มัน one shot มันยังไม่ตาย
เริ่มเริ่ม
สวยโอเคพี่แทน
ในบ้านในบ้านชั้นสองชั้นสอง
พี่แทนมาพี่แทนพี่แทนมา
บ้านใคร
บ้านพี่อะ
กับผม
มาดิมาดิ
โอ้ย smoke ไอ้สมองไม่เห็น ไป
สวยสวย
เนี่ยคอยไฟสวยพี่ let's go bro ไปต่อ
ยู เอ วี พี่ไปพี่ดรอปไปแล้ว ตองโฮอยู่ไหนอะสวยตองโฮอยู่
ไป
ที่เดิมเหรอ
อยู่อยู่ เฮ้ยฮาฟิดพอร์ตฮาฟิดพอร์ตมีคนดันตองโฮ
เอ้ยเรื่องเกาะเกาะหมดว่ะ
เออรู้ก่อนก็ได้พี่
เออไม่มีเกาะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอากรอบผมไปพี่
โอเคโอเค
นี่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 
ไปเลยเลย ไม่เหลือ ยู เอ วีเล่นเลยนะ
อักอันหนึ่งอ่ะพี่ฟาย่าแม่ก็อักด้า
ไม่ตีฮาฟิดพอร์ตได้ปะ
ไป
ฮาฟิตตีง่ายกว่าถ้าถ้าเอาพี่ขึ้นน่ะ
โอเคได้ได้ได้ ได้ตกลงตกลงผมมียูเอาเอาเมาส์ผมได้เลยพี่ ผมเปิดอยู่ให้เราลงไฮเก้าเหมือนเดิมมันทำเสร็จแล้ว
มันทำนะมันทำนะใช่
เราเราจ่อ
มันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วไม่ทัน
ใช่ใช่
เราจ่อ
แล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วทิ้งเถอะ
ผมว่าเราจ่อได้นะพี่เดี๋ยวผมเปิดอยู่ให้
เอาเหรอต้ามันเสร็จแล้วนะ
พูดจริงใช่ใช่ ไฮไฮ
ใช่ใช่มัน
เรา take ไฮพี่เราเรา
มันเสร็จแล้วแต่
take ไฮเราเราเรากดมันออกไม่ได้พี่ผมคิดว่า
นี่นี่ ลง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 แล้วโดดล้มเอา
นี่นี่ผมผมผมดูฝั่งนี้ผมดูให้ฝั่งนี้ พี่ดูฝั่งซ้ายไปนะ
พี่สาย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 
ล้อมล้อมล้อม โอเคสวยพี่ เราเปิดน็อกเราเปิดน็อก
ก็แตกดาวหนึ่ง
โอเค
พีเอลงได้ปะ
ดาวหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเล่นหน่อยสองคน
กำลังเข้ากำลังเข้า
แมน พี่ลงมาแมนมามามา
ผมไม่รู้อยู่ไหนพี่ผมไม่รู้อยู่ไหน
นี่นี่อยู่พี่ดาวดาวตายตาย
สวยสวยสวยได้เกาะตัวหนึ่งได้
ผมผมเกือบตาย
พีเอ พี เอ พี เอ พี เอ มาเก็บมาเก็บ
พี่เก็บเองพี่พี่พี่ถือเองพี่ถือเอง
back site อยู่ไหนวะขอเก็บหน่อย
เก็บกล่องกระสุนได้ปะถือได้ปะ
back site สวยนะ
ผมเก็บให้ผมเก็บให้พี่ผมเก็บให้
ไม่พี่ถือเองได้นะแมนพี่ถือพี่พี่ถือได้นะ
หน้ากากทองหน้ากากทอง หน้ากากทองมาเก็บมาเก็บ trophy trophy มีใครใช้ปะ
ปืน self ปืน self
ผมเก็บ
อ่า
trophy นะหน้ากากทองไป
หน้ากากทองโอเคมีมีอันนึงหน้ากากทอง
ขอบคุณครับมา
เจได้แล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
พี่แทนมี self ใช่ไหมพี่
พี่มีพี่ไม่มี self แต่พี่มีปืน
โอเคโอเค
มีปืนใช่ป่ะโอเคมีปืนก็นั่นแหละ
จบ มีพี่กับ
ไป
ยู เอ วี อีกอันหนึ่ง
มีมีคนในเมืองเนี้ยตี้หนึ่งม้าเขียวเมืองใกล้ๆเราอ่ะ
ได้นะได้นะผมบอกเลยว่าได้นะ
มีมีตี้หนึ่ง
เปิดยูแล้วมียูป่ะเราเรามียูไหม
เพจเราดีนะ มีมีมีผมจัดผมเปิดให้ไปก่อนโอ้มันมันต้องยิงเคาน์เตอร์อยู่
เออมันมันนึง
ลงตึกท้ายก่อนได้ไหม หรือมันตีกันเองวะ
แล้วกูเท่ด้วยบินยิงเคาน์เตอร์ ยู เอ วี
เปิดอยู่ได้ปะ
มันมีเคาน์เตอร์ป่ะ
ได้ได้ได้เปิดให้ แข่ง นี่นี่มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตึกไฮตัวหนึ่งอ่ะเรา
นี่นี่นี่ เอายากเปล่าวะ
พี เอ ไฮเราเราลงกันได้เว้ย
ตึกนี้ลงได้ปะ ตึกใหญ่อ่ะ
ได้ได้พี เอ ไอ ดิ
เฮ้ยมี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 
ผมผม พีเอให้ ผม พี เอ ให้ผม พี เอ ให้อันนึงผมไม่อยู่
มีขึ้นขึ้นบนยอดตึกแล้วบนบนยอดบนหลังคาบนหลังคา
ผม พี เอแล้ว พีเอแล้วพี เอ แล้วผมลง
โยโย
ผม พี เอ แล้วอ่ะผม พี เอ แล้วลงได้พี่
เอาไงจะลงหรือเปล่า
เอาเลยพี่เข้ามันเข้ามันมันดาวดาวดาวสองดาวสอง
ได้ลงลงลง ดาวดาวดาว
มันเซลเหรอ
ใช่ใช่ชั้นล่างชั้นล่าง
ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ชั้นล่างหรือชั้นบนนะชั้นบนเปล่า
ฉันบนไม่เห็น
ไม่รู้
อยู่ในห้องเปล่า
มา
เช็คอยู่
เช็คเช็คเช็ค
ห้องน้ำ
ไม่มี
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะผมดาวใครวะ
กี่ตัวพี่เห็นตัวเดียวนะเองเห็นสองเหรอ
มามาดูขึ้นขึ้นไฮดูก่อนพี่ชิว
สองสองมันดาวสอง
มันดาวสองจริงพี่ดาวสองจริง
จะซื้อยูเปิดก็ได้เดี๋ยวพี่ไปซื้อยู
อืม
พี่พี่เก็บกล่องกระสุนไว้กล่องหนึ่ง
ระวังระวังโดนดักนะ มันแรดผมรู้แล้วมันแรดอยู่ใต้ตีนไว้
อ่าพี่พี่พี่ เอ้ยนี่นี่ตะกร้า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 
โอเคโอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว กรอบม่วงกรอบส้ม พี่ออกหลังพี่ออกหลัง
ก่อแตกก่อแตกต้า
เนื้อ สวยเอ้าตายตายหมดตายหมด
ตาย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 
ผมได้คิวของผม
ซื้อซื้อเซลลไหมครับพี่แทนซื้อเซลลนี่
ซื้อทุกอย่างอ่ะ
อ่า
ผมซื้อยูนะ
ซื้อเซลลดีกว่าเพราะพี่พี่
รับอยู่พี่
ซื้อพี่
พี่ถือกล่องกระสุนแล้ว
เรามีพออีกลำหนึ่งเรามีพออีกลำหนึ่งสวยสัตว์
มามารีบรีบรีบหน่อยเราช้ามากเลยตอนเนี้ย
แกพี่ทอง ของเงินซื้ออยู่หรืออะไรได้ปะ
นี่นี่นี่
ไหนวะมันอยู่ไหนวะกล่องกระสุน
ทิ้งกันแล้ว
ครับ
กล่องอ๋ออยู่ข้างในเหรอ
ซื้ออยู่ให้พี่ เจสโก้ไปต่อพี่พี่แทนเอาเงินปะ
โอ้เซลล์ซื้อไม่ได้ตังค์ไม่พอขอตังค์นะอีกพันหนึ่ง
นี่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  ปะเรามีหออีก
อ๋ออยู่ไหนสวย
เอางั้นเก้าแต้มเลยพี่เอาอีกปะ
มีกี่แต้มนะ
เก้าแต้มครับโบ
โอ้เก้าแต้มพี่ว่าน่าจะได้อีกตีหนึ่งแต่หรือไม่หรือไม่ก็เข้าเลย
ได้ได้เราได้เราทำได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
รู้รู้พี่ผมผมแค่พูดแบบว่าชิวๆ พูดแบบว่าผ่อนคลาย
ตังเราเยอะมากตอนเนี้ย
<laughs> มีเกาะหนึ่งกระสุนหนึ่งนะในตัวพี่อะ
ทวนทวนของ
ระวังโดนดักยิงนะพี่
ทวนของที่มีอะไรมั่งผมมียูอันเดียวแล้วก็โทฟี่
มีวันเดียวมีกล่องศูนย์
เกาะหนึ่งกระสุนหนึ่ง พี เอ หน้ากาก
ลองโดนดักยิงนะ
หน้ากากเซลล์มีครบครบหมดเลยตอนนี้ไม่ไม่มี stack smoke เดียว smoke มีสองลูกในตัว ในมือที่ถืออยู่อะ
ผมมีครบตันครบเลยตันเนตครบ
บอตตี้ใกล้สุดตรงไหนอะ
อืม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วว่ะ
ขับฮอเปิดอยู่ก็ได้พี่เท่านั้นนะ
นู่นนะครับขึ้นนู่นเลยอะ พี่ว่า
ตรงนี้ไม่เป็น
น่าจะต้องขึ้นบนสุดนู่นเลยปะ
ตรงนี้นะเอาตรงนี้ก็ได้ตรงอะไร
วง ทันทันเหรอ
มันบินไปทันเหรอวะพี่
อะอ อทันอยู่ทันอยู่
ได้ได้โอเค จัดบินสูงเลยพี่บินสูงเลย
จัดไป
เมื่อกี้พีเอสวยสัตว์เขาไม่รู้เรื่องเรื่องพีเอเลยไงไม่รู้งงมาก
มันไม่ขึ้นแจ้งเหรอวะ
ผมมันต้องแจ้งร้อยเปอร์เซ็นต์พี่มันต้องแจ้งแน่นอนเว้ยเขาโดนกันสองคน
เพราะมันมันกลางกระบาลตรงนั้นเมื่อกี้นะ
อ๋อผมรู้แล้วเขาเขาติดใจผมไว้เขาอยากยิงผมเขายิงผม ผมวิ่งร่มอยู่ จะมีคนพี่ว่าจะมีคนอะไรในนี้ปะ
ไม่รู้ พี่บอกไม่ได้
กดสักทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวซื้อใหม่ได้ปะไอ้ตังค์ไม่พอแล้วไอ้เหี้ยไอ้ตังค์พออยู่
ใช่ใช่ใช่เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดกดเอาชัวร์แล้วเดี๋ยวซื้อใหม่ได้ปะ
กดกดดิกดดิมีปะล่ะ
อ่ะผมกดละ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บไอ้นี่ได้แมนแมนไปซื้อ
ผมไม่มีเงิน
พี่ผมมียูอันหนึ่งอ่ะผมมียูอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้คนหนึ่งก็ได้นะ
พี่แทนพี่แทนตอบเงินมาหน่อยผมจะซื้ออยู่ไหม
ในใน ในในบ้าน โอเค
ว่าโอ้ตีตีนิ่มตีนิ่ม
เอ้าเดี๋ยวนะพี่ตอบเงินแล้วเหรอ
drop แล้วอยู่ในห้องอยู่ในห้องห้องนี้ไง
ไม่ไม่นี่นี่นี่
อ๋อมันช่างมันก็ได้พี่ผมว่าไม่ขายละ
เอาเลยเลย เอาพี่ขึ้นเขา
ไม่อยากไม่อยากเสียตังค์พี่
นี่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 เอาดิเอาดิเอาตังค์ไปดิเอาดินี่นี่ยูยูยู
ซื้อเลย
พี่จะซื้อ
อ๋อซื้อโอเคสวย
พี่พี่พี่จะซื้อพี่เอเก็บไว้อันนี้นี่นี่ตังตัง
ซื้อโอเคโอเค
อ่ะ
ป้าป้าพอครบแล้วพี่
ทำไมกูไม่เห็นฮอมันมีเสียงเลยวะฮอบั๊กไปแล้วตอนนี้
<laughs> ดีแล้วพี่ดีแล้วโอ้ยพี่ตั้งขึ้นดีๆระวังนะ
โอ้ยเหี้ยฮอฮอฮอเสี่ยงว่ะ
ดีดีดีไม่ทำได้ทำได้เรามี self เรามี self ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเรามี self
โอเคโอเค
โอเคอ๋อเราพี่รอดแล้วรอดแล้วเออ
อ่าโอเคโอเคอันนี้ฮอ
ที่นั้นอยู่ไหนที่นั้นอยู่ไหน
นี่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 
นี่นี่ตะกร้าตะกร้า
โอ
เรา
ตะกร้า
เคโอเค
เราเปิดยูแล้วก็ยืนบนเขาแล้วยิงได้
ถ้าเปิดยูเขาโล่งพี่ขึ้นเขายิงยิงได้
ได้ได้ ใช่ใช่ใช่
ผมเปิดให้ผมเปิดให้อันนึงนะขออีกแป๊บนึงอีกเยอะละ
เดี๋ยวแมนเดี๋ยวให้แมนเปิดเดี๋ยวให้แมนเปิด
สามร้อยหนึ่งสองสามเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดได้เลยเปิดได้เลยเปิดได้เลย
เปิดไล่ไปเลย
มีมีมีตี้นะมีมีตรงนี้ตัวหนึ่งนะ ที่เขาที่เขาเอาพีเอไล่ได้ปะ ดิ่งโดดได้ปะโดดได้ปะ
ผมโดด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 
ตำแหน่งขอตำแหน่ง
เดี๋ยวผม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 ลงนี้ก่อนผมลงนี้ก่อน
โดดโดด
พี่ขึ้นเขาพี่ขึ้นเขาพี่ขึ้นเขา
เอ้ยเขาไม่เขาไม่มองผมหรอวะ เขาอยู่ข้างบน
เขาเขาเขามาตะกร้าเขามาตะกร้าเขามาตะกร้าสามตัวสามตัว
โอเคโอเค เฮ้ยผมลงโคตรไกลผมช้านะเปิดว่า
มันมีตัวนึงเป็นโล่หรือเป็นอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่โล่เหรอ
แถวแถวตะกร้าตัวนึงวิ่งอ้อมวิ่งออกไป ในบ้าน
ดาวหนึ่งไม่ดาวอยู่ในบ้านสามตัว เปิดอยู่ได้ปะบ้านนี้บ้านนี้สามตัวเลย
บ้านไหน ผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มียูผมใช้ไปแล้ว
มีโล่นะแมนแมนช้าไอ้นี่วิ่งไอ้นี่วิ่งช้า
ได้ได้ผมใช้ไปแล้ว ช้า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 ใจเย็นใจเย็น
อยู่ในนั้นสามตัวเลย
กอแตกกอแตกกอแตก
หลังบ้านแมน
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
แมนแมนพี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป
น็อกสอง
ตัวหลังบ้านจะตายเฮียยิงไม่โดนว่ะ
หน้าผมหน้าผมสุดท้าย
แมนแมนแมนช้าช้าพี่ช้า
กอแตกกอแตกล้มล้มล้ม
หมดได้หมด
ได้ได้ได้มันได้มันได้มันได้พี่ยิงอยู่
นี่ติ้งใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ใช่
เรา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  safe safe ก่อนเราเรา healthy ก่อน ตรงไหนพี่แทน
ไม่ไม่พี่ยิงยิงไปแล้วไงช่วยช่วยยิงเมื่อกี้อยู่
อ๋ออ๋อ
มีมี trophy นะช่องช่องเอ็กช่องเอ็กใครว่างเก็บไว้เลยมีมี
ผมผมนึกว่ามีอีก
snipe ยิงสวนขึ้นมานะจากจากโลหานอ่ะ
ติดอยู่
รอถ้าเกิดพี่เรียกมองพี่นะ
ถ้าพี่แทนเห็นที่อื่นเปล่า
ไม่มีพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่กล้าพี่ไม่กล้าเดินไปเขา
โอเคโอเค
ไม่
ฝั่งนู้นพี่รอพี่รอ
อ่ะฟังฟังฟังมีตีอื่นยิงยิงสวนขึ้นมา
ใช่ใช่ผมนึกว่าใช่ผมนึกว่าเราจะโดนเติร์ด
ต้าจากฝั่งไหนต้าบอกเลยปะ
ใช่
ตรงแถวเนี้ยแถวโลหานอยเนี่ยแถวเนี้ย
โอเคโอเคโอเค repeat
ดูดูวงดิ
ไปต่อพี่
โอ้วงเย็ดแม่
พี่ไปรวมนะพี่ไปรวมมานะพี่ไปรวมมานะ
มามาไปต่อ
เออซื้อเอ้ยแมนแมนเรามีตังค์อ่ะ
ผมผมมีผมมีพีเอสองอันผมซื้ออยู่อีกปะ
เดี๋ยวนะ ซื้อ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 ยูได้ปะ
ผมผมอันนึงเออ พี่พี่พี่ต้าตอบพอแล้วกัน
เราเรามียูกันปะ เรามียูกันปะ
เราไม่มีเราไม่มีอยู่แล้วอ่ะใครถือ
ไม่มีไม่มีสูตรแล้วสูตรแล้วพี่ถือพี่ถือพีเอสองอัน
ถ้างั้นเดี๋ยวนะยูเอวีสามอันเท่าไหร่หมื่นแปดใช่ปะซื้อ advance ได้ปะ
ผมถือยูให้ผมถือยูให้
ไม่ซื้อ advance ได้ปะ
เอาเลยเอาเลย
อ่าเอาพี่ต้าไปกดดิอ่ะ
ใครจะเอาก็กดเลย
ไม่พี่พี่กดไม่ได้พี่พี่ต้องเอาฮอเออ
โอเคได้ได้ได้ผมผมกดให้เอาไอ้วานเนาะ
เออ
เดี๋ยวมายืนบ้านไว้ก่อน
เปิดแล้ว
เมื่อกี้มีที่เรายิงไปแต่ละคนเนี่ยมีตี้เข้าตากรรมการแล้วเนี่ย
โอเคโอเค ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ เอ่อมีสองคนที่โลหันมีสองคนนะ
ไม่มี มาพี่พี่แทนพี่แทนมาพี่แทนมาพี่แทน
เอ้ยเอาสองนั้นแหละสองคนอ่ะเอางั้นแหละ
มีสองคนมีสองคนมันเป็นแต้มเราอะ
เอาเอาพี่แทนมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาเอา
ด่วนด่วนพี่ด่วนด่วนด่วนพี่เอาเอาเอาพี่เราเราผมพุ่งลงไปแกวะ
เดี๋ยวพี่เหยียบหลังคาบ้านนี้พี่เหยียบหลังคาบ้านนี้นะ
โอเคโอเค
บ้านยาวบ้านยาว สูงสูงสองชั้น
เฮ้ยหรือ หรือพี่แทนมาเลยดีวะ
ไม่
นี่นี่แหละเอาไอ้เฮียนี่แหละ
มันเพิ่งชุบพี่แทนมาเลยพี่ผมว่ามาเลยผมว่ามาเลยผมผมเอาลูกซองยิงมันพี่
เอานี้แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงนี่เลยลงนี่เลยลงลงหลังคาเลย
ผมว่ามาเลย ใช่ใช่มาเลยพี่แทนมาเลยมา
เอ้ยพี่ลงพี่ลงบ้านนี้พี่ลงบ้านนี้ลงบ้านตองโฮ
พี่สละฮอผมสละฮอ
เล่นด้วยกันสองคนเลยเล่นด้วยกันสองคนยืนเดินเดินด้วยกันนะ
ผมผม stun ก่อนใจเย็นใจเย็น
แมนแมนช้าแมนช้า
ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้ม
ไม่โดนไม่โดน stun มันอยู่ชั้นไหนไม่รู้
ชั้นสองคิดว่า
ผมผม stun หมด ผมก็ค่อยค่อยค่อย drop
ค่อยๆเช็คทีละชั้น
พี่มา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 
ไม่อยู่ชั้นนี้ไม่อยู่ชั้นนี้ไม่อยู่ชั้นนี้
ถ้าเกิดแรดพี่มาแล้ว
ชั้นล่างพี่ตามา
ชั้นชั้นนั้น ห้องขวาพี่ปาระเบิดนะพี่อาพี่อัดระเบิด
ผมพาห้องซ้ายผมเข้าห้องซ้าย
โดนโดนมันมี Semtex มันมีมันมีมันมี trophy พี่ช้าพี่ช้าแมน
รออยู่รออยู่ระเบิดโดนกอแตกเฮ้ยเจ็บเจ็บคนนึง
ตายหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง ตายหมด
โอเค โดนระเบิดเจ็บไปหนึ่ง
ผมเปิดกล่องก่อนไอ้ผมเปิดกล่องศูนย์ผมต้องใช้ stun จริง
เออเปิดเลยเปิดเลย
มันมี Semtex
นี่นี่นี่
มี Semtex หรอนะวะไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่นี่สม นี่นี่นี่เอา Semtex ผมไปพี่นี่นี่นี่
ไปต่อได้ป่าวะ
โอเคได้ละ
ผมผม save เงินไหมชุบดีป่ะหรือว่าซื้อกล่องกระสุนดีวะ
เงินพี่ศูนย์ละ
มีใครมีกล่องกระสุนบ้างบอกผมหน่อย
มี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 กล่องส่วนพี่พี่มีกระสุนหนึ่งเกาะหนึ่งเลย
ไม่มีไม่มี
โอเคงั้น
โอเคงั้นงั้นงั้น save ตังค์ไว้ดีกว่ามั้ง
พี่มีกระสุนหนึ่ง
เออใช่เอาไป
หรือหรือจะ save หรือ
เกาะหนึ่ง
ชุบดีกว่า
จะซื้อมอพี่มีพี่มี พี เอ อันหนึ่งอะ
ผมมีพีเอสองอัน
มีพีเอสอง กระสุนหนึ่งเกาะหนึ่ง พี เอ สองตอนเนี้ย
ตอนนี้สมองพี่ตื้อว่ะเราจะเล่นไงดีวะแมนเอ้ย
ไม่ผมว่าเราเพนเมนต์แล้วผมว่าเราเพนเมนต์ปะ
เพจเมนเพจเมนต้องเพจเมนแล้วกี่แต้มแล้วนับดิ
เออ สี่แต้มแล้วสี่แต้มสิบสี่แต้ม
คือคือเราคือเราจะได้ตามเพนเมนต์ไว้คิวเราจะได้ตามเพนเมนต์เราเอาที่ก่อนเนาะ
โห เออให้คิวมันไหลตามเพจเมน
เออ แล้วเราจะเล่นตรงไหนอะแล้วเราจะเล่น
โอเค
พี่ว่าเล่นจากบน
ตรงไหน
เออ
เล่นจากบนได้ไหม
เอาจริง
บ้านบ้านนี้เป็นบ้านสองชั้นน่ะแล้วเรามี trophy อะเราเราแคปได้ปะ
แบบขอบข้างบน อ๋อเออเออสวยสวยสวย
คิดว่าไง
เฮีย
ๆได้
คิดว่าไงแมน
แต่ลายมุกเฮียเดินลง
ค่อยๆ walk up ไปนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินไปดูตามวงอยู่ตรงไหนได้ก็อยู่ไปก่อนเว้ยผมว่ามันมันไม่ชัวร์ว่าจบตรงไหนอ่ะ
เออ
มันไม่ชัวร์จริงๆนะว่าจบตรงไหน
จำไว้นะจุดลุกคือตี้คือตี้เขานะ
อ่าโอเค
รู้รู้นะ
สามสิบห้าคนอ่ะเน้นอ่ะเจอชุนุก็เน้นเน้นหน่อย
เป็นที่รู้กันนะ
รู้รู้รู้ มีคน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 
โอเค โอเค ไม่เห็นเราปะไม่เห็นเราปะ
ไกลอยู่ก็ได้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไหม
พี่เห็นกี่ตัว
เกาะแตกตัวหนึ่ง เจ็บอีกตัวหนึ่ง
เชียร์
โอเคโอเค
เชียร์ใจเย็นนะพี่จุดนี้ผมผม weakness มากผมผม
ได้อยู่ต้าเราได้มันโล่งมันโล่งเราได้เปรียบดิ
เจ็บมากเจ็บมากพี่โอ้
จุดอะไร
ผมฉีกขวาผมฉีกขวา
จุดอะไรไม่ไม่เขาเล่น smoke เขาเล่นฉลาดใจเย็นใจเย็น มันเสี่ยงนะมันเสี่ยงนะถ้าจะเอาอะ
เสี่ยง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 
ไม่ไม่เอาดีกว่ามั้งไม่เอาดีกว่า
ค่อยค่อยๆเล่น
โอเคโอเคโอเคขวา
ไม่เอาดีกว่า
ถ้าถ้าถ้าเอาได้ให้พี่ยิงก่อน
ไม่เอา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 พี่ผมไม่เอาตีนั้น
มา เราไม่แลกกับตี้โนเนี่ยมะ
บ้านนั้นชาร์จว่ะเอ้ยบ้านนั้นมีคนเข้าแล้วว่ะเฮ้ยเอ้ย
เอารอเราเราอยากจ่อผมอยากจ่อรอเติร์ดอ่ะ
นี่นี่กล่องกล่องกระสุนแมน
โอ้สวย
เฮ้ยพี่ว่าเราเล่นเราเล่นค่อยๆช้าๆดีกว่า
ไม่มีตรงไหนจ่อดีวะ
ก็ในกองกระสุนปะ
มั้งไอ้เหี้ย
อ่าอ่า
ช้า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 ไม่เมื่อกี้แค่ยิงไล่เฉย
อ่า พี่ว่าบ้านนี้ปะ
บ้านนี้ไม่ work ว่ะต้องสักหลังว่ะ
บ้านไหน บ้าน mark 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 เหลืองอะมีคนเข้าแล้ว
ไม่เนี่ยมามาผมมาผมพี่มาร์คเหลืองพี่เชื่อว่าไง
มีคนมีคนเข้าแล้วมีคนเข้าแล้วที่พี่บอกอะใช่มีแล้ว
ใจเย็นเย็นเย็น
เนี่ยถ้าเกิดแม่งสองนัดลงเมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งตัว
<laughs> ผมไม่ได้ยินพี่
เช็คหลังเอาชัวร์ก่อนดีกว่าแม่ค่อยๆเล่นนะไอ้เหี้ย
อืม อ่าเราเราโซนนะพี่เราโซนก่อนไปเราโซนก่อน
เออเช็คหลังเอาชัวร์ดีกว่าไอ้เหี้ย
แต่ต้องหาที่เล่นที่ใหม่
เดินเดินให้พี่ก่อนทางนั้นอ่ะ
ผมขอคิดกันต้องเล่นตรงไหนวะเนี่ย
ใช่เพราะตอนเนี้ยที่ที่เราจะวิ่งอะโล่งหมดเลยเว้ย เช็คโลหลังโลฮานอยก่อนเผื่อมีคนเข้า
อ่า
หรืออยากเข้าซ้ายอ่ะ
มี ยู เอ วี ไหมไม่มีแล้วใช่ปะ
ไม่มี ไม่มีแล้ว
ศูนย์ละ ระวังหลังจะขึ้นเนินอ่ะ
เราเรากลับไปซื้อยูได้เรื่องของเรื่องอะเราตังเราพันหกพันพอดีเว้ย
ได้ได้ผมกลับไป พี่ตาดอกกันมา แล้วพี่อยู่นี่ไว้
เออ
กูหลังไม่ปิดกูหลังไม่ปิดผมต้องรีบ ต้องรีบซื้ออยู่ก่อนกูหลังปิดไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เพราะวงวงวงสี่วงสี่
เดี๋ยวพี่ขอ
ต้องไปโอเค
แล้วกูแลก
เดี๋ยวพี่เหยียบพี่เหยียบเนินหลัง
ผม
ตอบแล้ว
ให้พี่เหยียบเนินหลังให้
ผมว่าตรงนี้ โอเคโซนให้ผมหน่อยโซนให้ผมหน่อยแค่นั้นพอผมไปละ
อ่าอ่าอ่าพี่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
ต้าดูแมนนะเพราะพี่ไม่ได้มองทางแมนนะพี่มองไปทาง
ผมไม่ได้เช็ค
ใช่ใช่
ที่พวกเมื่อกี้นี้อยู่
พี่ต้องดูหลังด้วยนะ
มีคนผมโดนมีคนกดอยู่ด้วยวะ
ไม่มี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 พี่มองก็อยู่ไม่มีซ้ายโลหะน้อยก็ไม่มีสแลนส้มไม่มี
มีคนแถวเรากดอยู่ด้วยผมต้องจุ่มแก๊สไปซื้อว่ะ
ไม่มีไม่มี ถือ พี เอ วิ่งมาน้องทันอยู่ มีตี้ลูกซองวิ่งมาวิ่งมา
ซื้อละ ไอ้ยกดผิด
เอาเฮียเอ้ย
ซื้ออะไรมา
ไม่ผมผมกด
ไม่ไม่ไม่น้อง
ผมเผลอเผลอกดพี่
ใจเย็นใจเย็นได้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 
ไม่เป็นไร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 ชิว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 
โอ้ no พี่ขยับไปเห็นเห็นใครบ้างปะ
อ่าพยายาม
ไปเล่นช้า
พี่ขยับใครวิ่งเลย
พยายามพยายามวิ่งอยู่
ไม่ไม่พี่ไม่ไปมองไม่เห็นอย่าลืมว่า ยู เอ วี มันไอ้นี่ มันได้เฉพาะคนคนอยู่ใกล้
โอเคโอเคโอเค
ผมรู้พี่เผื่อแบบเผื่อแบบเห็นไง โอ้ยเหี้ย
แล้วเล่นไหนดีว่าไอ้เฮียขวามีคน
ตัดแกะขายสองเลย
ถ้า
ขวามีคนดักดัก power
ถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้จริงพี่ว่าต้องตบขึ้นบนว่ะ
ใช่ผมว่าซ้ายว่ะผมว่าซ้ายว่ะ
ใช่ซ้ายต้องตบขึ้นบนแมปเนี่ย
ต้องตบซ้าย
มันมันมี cover อยู่ไว้พี่ผมว่าเราเข้าได้เว้ยเรามีแอร์ไซส์สองอันเว้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แค่กลัวไอ้ตี้เมื่อกี้แม่งหันมามองเราแค่นั้นแหละสถานการณ์แบบที่
ต้อง
ทำได้เปิดน็อกพี่เปิดน็อกแล้วพี่เอยัดมันเชื่อผมเราสามกระบอกสู้ได้ทำได้
ต้าบอกอะ
พี่ปรับเป็น semi แล้วนะ
โอเคมาพร้อม
ปืนอะ
เราเดินด้วยกันเล่นด้วยกันจบ นะ
ช้าช้า เช็คให้ชัวร์เช็คให้ละเอียดเช็ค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 ให้ละเอียดเช็คให้ละเอียด
เช็คเช็คของพี่เอเช็คอืม ผมส่อง ผมส่องอยู่ผมส่องอยู่
พี่มองพี่พยายามมองหลังอยู่
ต้องระวังแรดนะ ระวังแรดแบบที่เราทำกับเขาอะ
ระวังซ้ายนะ พี่พี่แทนเช็คซ้ายนะซ้ายบ้านซากปรักหักพังอะ
ดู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 พยายามดูอยู่
ผมมองอยู่ผม
ไม่
บ้านนี้มีบ้านนี้มีดัดฟ้าดัดฟ้า
บ้านไหน
ทนายทนายทนาย
ผมวอล์กอัพผมวอล์กอัพ
ทนายบ้านนี้เลย mark ฟ้าเลย
อ่ะเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วมันเห็น
งานเปิดน้องผมพีให้
มันหนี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 บาดาดฟ้าหนี
ผมเช็คในบ้านก่อน
หนีนะไม่วัดไม่วัดตี้นะไม่วัดว่ะ
อยากเล่นบ้านนี้ว่ะไอ้สัตว์เอ้ย แต่ประตูปิดมีคนอยู่
พี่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 ตั้งวงมันไม่ชัวร์เว้ยเราเราต้องอยู่ที่มันไปก่อนเว้ยผมคิดว่า
เออ
ตี้นะเขาไม่วัดนะ
มันต้องเล่นเลยนะเล่นเลยพี่มาร์คมาร์คเหลืองเล่นอยู่พี่มาร์คผมมาร์คผมมาดูมาร์คผม
เฮ้ยเขาเขาเขายังอยู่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 
พี่แทนต้องจัดให้ผม
แป๊บนึง ได้พี่พี่พี่
หน้าต่างเขาอยู่หน้าต่างเขาอยู่หน้าต่างชั้นสอง
พี่หามุมเล่นให้
ผมรอพีเออยู่พี่แทน ผมรอพีเอพี่ถ้าพี่น็อกผมก็พีเอให้พี่ได้ไม่ตาย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะมันสองเม็ดอะ
ผมรอพีเออยู่ผมรอพีเออยู่
มันยิงมันยิงทะลุบ้านอะ
ค่อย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 
พี่พี่พี่สวิปมาเล่นซ้ายพี่แทน รักษาหน้ากากแก๊สไว้พี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราต้องเข้าอ่ะผมขยับไปหน่อยนะผมว่าก็
สองขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยทิ้งตังค์มาให้หมดทิ้งตังค์มาให้หมด
ได้ได้ผมยอมมาแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
โยนแล้วโยนแล้วสองพันห้าตั้งหลัง นี่นี่โยนโยนโยน
โทนโทนดีๆนะโทนดีๆนะต้องคิดว่าข้างหลังเรามีคนนะ
ผมจะซื้อยูนะผมจะซื้อยูนะ
ใช่ใช่ใช่
ดูให้ด้วยนะดูให้ด้วยนะ
มอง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 พยายามมองอยู่
บ้านนั้นยังอยู่นะ
อยู่
บอกแล้วนะ
อยู่ แล้วแปะเนินหน้านี้ได้ปะให้มันพ้นไอ้นี่ไปก่อน
นี่นี่นี่ตรงนี้ได้อยู่พี่ผมว่า
พ้นสโมกอะ
ได้อยู่เราเราต้องโซนให้ได้
โอเค
มันได้มีแล้ว รอรอดูรอดูวงพี่ตาตรงผมตรงผม safe พี่ตรงผม safe รอดูวง
โอเคโอเคกำลังวิ่งกลับ
ถ้าแม่งเดินเข้ามาก็ก็กาดแม่งเลยพี่ถ้าแม่งเดินเข้ามาหน้าเนินเราอะกาดแม่งเลยมันเนินมันต่ำ mark mark ผมมีคน
จำจำไว้ด้วยนะจำไว้ด้วยนะว่ากี่ทีมอ่ะ
เฮ้ยมันยิงคัตเตอร์เข้ามันยิงคัตเตอร์เข้า what ตรงนั้นมีคนเหรอ
ไม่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 อย่าเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่รู้ไม่รู้
ไม่ผมใจเย็นอยู่เนี่ยผมใจเย็นอยู่แต่ผมแค่ถามเฉยว่ามีคนเหรอ
เฮ้ยบ้านนี้ชาร์จกัน
เอ้ยผมพีเอผมพีเอใส่
เติร์ด
เรียบร้อย
เฮ้ยตีตีตีชนุกตีชนุก ตีชนุกกำลังกำลังชาร์จบ้านที่เราเล็งอยู่เนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้านหลังนี้บังอยู่บ้านที่เราเล็งอยู่เนี่ย
ตรงไหนตรงไหน โอเค
โอเค
บังอยู่
โอเค
โอเคโอเค
สโมกปิดแล้ว
พี่ต้าผมว่าเราต้องมาบ้านสายไหมต้องหาโอกาสตีบ้านสาย
ถ้าไม่ได้จริงต้องเล่นหลังกำแพงอ่ะ
เอาแตก บ้านนี้ยิงทะลุได้
ผมพีเออีกรอบแล้วเข้าล่ะ
เออเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นบ้านนี้ก่อนนะ
ไม่มันมีตี้มันมีตี้ชุดนุกรอเติร์ดอยู่อะเด
พี่พี่แทน
เออ เราเราต้องเล่นพี่
พี่แทน เออเออเราต้องทำอ่ะพี่ ผมสี่วิผมจะพีเอให้เอาหนึ่งสองหนึ่ง
ทนายยิง
เออเออ
เอาหนึ่ง
พี่มี พี เอ เหมือนกัน
ผมพีเอแล้วพีเอแล้วผมเจ็บมาก ไป วอล์กกลับวอล์กกลับเล่นเล่นเล่นด้วยกันพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เช็คชาร์จเช็คที่ละบ้านนะเช็คบ้านที่นี้ก่อนนะ
มามาโดยแอร์ใต้ตัวหนึ่งโดยแอร์ใต้ตัวหนึ่งเจ็บมันเจ็บ
มาแล้ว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 
เน่นเน่นเน่น
พี่ปาระเบิดดักไว้
ไม่ไม่ไม่ถอยก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน โดนโดนโดนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
มันช้ามันช้า
พี่ถอยพี่ถอยพี่ถอย
เล่นแรดเล่นแรดเล่นช้าเล่นช้า
ข้างนอกตายคนหนึ่งข้างนอกตายคนหนึ่งโอ้ยพี่โดนยิงพี่โดนยิงพี่โดนยิงโอ้ถ่ายออกเลย ได้คนหนึ่ง เก้าทีมนะ
เอาดับไหม เอาดับแรด หมอบใจเย็นแมน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไหม
บ้านนั้นบ้านนั้นมีดิวชาร์จ มันมันมันใช้ดิวชาร์จระวัง
มันหมดปะตี้เนี้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือนผมฆ่าคนอยู่
ไม่หมดไม่หมด ศพพี่มีพีเอ
ผมว่า placement นะ
ศพพี่ พี เอ สองอัน
เออเออ
ผมไม่กล้ารู้เลยว่ะ
หลังบ้านเรามี
อ่าฮะ ผมรอวิ่งเข้ามา
มาแล้ว
เห็นเงาเห็นเงา
ซ้าย เมื่อกี้เห็นเงา มุมเดิมแมนเล่นมุมเดิมเนาะ
เฮ้ยหัวโผล่
ไม่ได้แมนตีเหมียวตีเหมียวช้าช้า ช้าดิ เอาเพจเมนต์ท่องไว้ ศพพี่แทนมี พี เอ แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ผมไม่อยากหาเลย
ทางซ้ายออกไปทางซ้ายเลี้ยวซ้ายไปข้างๆบ้านแต่ว่าอย่าเลย
ผมไม่อยากหาเลยผม ผมก็ออกไปตายไม่คุ้มอะพี่
ใช่ออกไปมันจะตายเพราะว่าฝั่งนู้นเขาเป็นเนิน
ผมจะกินแก๊สด้วย
ศพพี่เห็นปะข้างหน้าหน้ากากแก๊สอะเออเออตรงนั้นแหละ
เนี่ยเหรอ
มี พี เอ อยู่ตรงตีนเองเลยตรงตีนเองเลย หน้ากากทองเห็นปะ สวยช้าเลย
ไม่ไม่ผม ผมพีดีป่าวะดีไหม
กินวงกินวง
ผมโดนไอ้ผมโดนพีเอตัวเองไหมเนี่ย
เออว่ะเหี้ยบ้าน
ถ้าโดนถ้าโดนก็น็อกไปแล้วกันเฮีย น็อกหนึ่ง
สวย
หอที่สองนี่ป่ะพี่หอที่สองนะ
เออเอาที่สอง
เออเอาที่สองเอาที่สอง
อุ้ยขวาผมชุบ
ช้าแมนช้าใจเย็น
สวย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 
สวยสวยสวยช้าช้า
พี่พี่ขอขอเล่นขอเล่น
ที่สองแล้วแมน
สองหนึ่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 ง
อยู่ไหนวะ
ซ้ายซ้าย
ขวาขวาวิ่งขวาวิ่ง
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาวิ่ง
ข้างหน้า
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
มุมนั้นเลยมุมเลยมุมเลย สวยวู
สวยแมนสวย้ วู
Holy
้
มาแล้วเว้ย
ดิสซี่ทูจีเฮีย
เย็ดเค ตึงเปรี้ย
Remember my name
<laughs>
เชี่ยน้องกูแม่งสเวตไอสัตว์
ของจริงเฮี้ย สองหนึ่งว่ะเกมท้ายเกมท้ายเน้นเลยเชื่อพี่เกมท้ายเน้นแล้วเล่นแบบไม่ต้องเสี่ยงได้เลย
สวัสดีครับ Oh my god man โอเค โอเคครับ
Remember name ไอสัตว์
เนี่ยสองหนึ่งเนี่ยมา แล้ว
Holy shit Oh my god อีกตาเดียวพี่ขออีกตาเดียว
ได้ได้ได้
ไอ้เฮียแสนเจ็ดอยู่ในมือแล้วครึ่งหนึ่ง
อีกตาเดียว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 ขออีกตาเดียว Holy shit อย่าลืมเก็บคะแนนพี่อย่าลืมเก็บคะแนน
เชี่ย พี่พี่พี่แคปรูปแล้ว
Holy
เหลือแคปอันดับเดี๋ยวพี่แคปอันดับลงก่อน
shit
พี่เปิด
Fuck man
ต้าต้าต้าแคปนะแต่พี่จะเปิดใน stream ไว้
เออผมแคปแล้วพี่
เชียสิบสี่ kill ดิซี่
ยี่สิบแต้มสามสิบแต้ม
เชีย oh my god สามสิบแต้มเกมเดียวนี่ฉีกเลยปะเนี่ย
Remember remember his name.
เฮีย